สวัสดีครับเพื่อนๆ
ก็ไม่น่าจะยากเกินไป แต่การจะเนื้อสัตว์ที่อยู่ระหว่างพวกมันได้ในทั้งหมด
หมอก็ เอฟเจ้า
โดยไม่ให้พวกมัน
ฮาโวเทียมาอีกรอบหนึ่งเพราะรู้สึกว่าจะเป็นไม้ชนิดเดียวหุยเจ็บปะลูก
โอ้
โอ้โอ้เอาเอา
โอ้
ที่โปเลี้ยงแล้วยังพอ
ยากไม่ยาก
พอรอดอยู่นะครับ
การถือแมงสาบดูง่ายครับแต่แมงสาบมันยาก
ป้าเปิดกล่องก่อนลูกนะ
ก็ฝึกนานแค่ไหนถึงจะได้ครับ
ป้าเปิดกล่องก่อนป้าเปิดกล่องก่อนป้าเปิดกล่องก่อนป้าเปิดป้าเปิดป้าเปิดหน่อย
และนี่คืออันดับแมงสาบที่ต้องฝึกฝนนานถึงสี่ปี
โอ้ย
ว่า
เดี๋ยวมันโดนมีดหนู
จะเป็นยังไงนะ
วันนี้ป๋อจะนำเสนอว่าเลี้ยงยังไงถึงไม่ออกดอกออกผลเลี้ยงแล้วตายเลี้ยงยังไง
ลอง
เชิญครับคนอื่นเพื่อนๆป๋อเลี้ยงนะเลี้ยงแคคตัสเลี้ยงอะไรโอ้โหออกดอกออกผลกัน สนั่นหวั่นไหวเป๋าเป็นเลี้ยงมา เข้าปีที่สองปีที่สามแล้ว เอ้ยป๋อยังไม่เคยได้ชื่นชมกระดอกหรืออะไรของ ของของของต้นไม้ป๋อเลยเลี้ยงยังไงไม่ให้มีดอกมาติดตามกันนะครับเลี้ยงยังไงถึงจะไม่ประสบความสำเร็จเชิญชมครับ